ศรเธอมีอายุได้35ปีแล้วค่ะ และเธอก็ไม่ค่อยได้อยู่ที่บ้าน นานๆเธอถึงจะแวะมาดูบ้านหลังนี้ เพราะเมื่อตอนที่เธอคบกับแฟนของเธอนั้น ทั้งสองก็ได้ซื้อบ้านหลังนี้เอาไว้ด้วยกัน ซึ่งบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านของญาติพี่น้องของแฟนเก่าของเธอเองค่ะ พอซื้อบ้านหลังนี้แล้ว แฟนของเธอก็ได้โอนให้เป็นชื่อของเธอทันที เพราะเขาอยากจะให้ศรเชื่อใจในตัวของเขา และตอนนั้นแฟนของศรก็ทำงานอยู่ที่ต่างประเทศค่ะ พอหลังจากนั้นไม่นาน แฟนของศรก็ได้มีแฟนใหม่ มันจึงทำให้ทั้งสองคนต้องได้หย่าร้างกัน แต่ของทุกอย่างแฟนของเธอก็ได้ยกให้เธอหมด ส่วนศรก็ได้กลับไปอยู่ที่บ้านเกิดของเธอ และนานๆ เธอถึงจะแวะมาดูบ้านที่นี่ และวันนี้ศรก็ได้ขับรถขึ้นไปดูบ้านที่ได้ปล่อยทิ้งเอาไว้อยู่หลายปีแล้ว พอมาถึงเธอก็มองดูรอบๆบ้าน ก็ดูโทรมและเต็มไปด้วยหญ้าขึ้นรกรุงรังมาก แต่ก็โชคดีที่ลุงข้างบ้านของเธอ เขาคอยดูแลให้อยู่ มันจึงทำให้หญ้าที่ได้ขึ้นรก ก็พอจะมีทางได้เดินอยู่บ้าง พอมาถึงเธอก็รีบขนของและเข้าไปดูข้างในบ้านทันที และเธอก็ได้เก็บกวาดทำความสะอาด และด้วยความที่ไม่ได้มีใครอยู่เลย หยากไย่ก็ดูจะชักใยเต็มบ้านไปหมด วันนี้เธอก็เก็บกวาดบ้านทั้งวัน ลุงเดชก็เป็นลุงที่อาศัยอยู่ข้างบ้านของศร และเขาก็เป็นคนที่คอยสอดส่องดูแลบ้านให้กับเธออยู่ตลอด ลุงเดชแกอยู่บ้านปลูกพืชผักและเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ สวนของลุงเดชก็มีต้นไม้อยู่หลายชนิดที่เขาได้ปลูกเอาไว้ และสามารถเก็บขายสร้างเป็นรายได้เลี้ยงชีพมาโดยตลอด พอลุงเดชได้เห็นว่ามีรถจอดอยู่หน้าบ้านของศร เขาก็เดินออกไปดูทันทีว่าใครที่มาบ้านของเธอ พอมาถึงเขาก็เห็นบ้านเปิดอยู่ จึงเดินเข้าไปมองดูภายในบ้าน ก็ได้เห็นศรที่กำลังทำความสะอาดบ้านอยู่ข้างใน อ้าวศรเองเหรอ มาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะ ลุงเดชสวัสดีค่ะ หนูเพิ่งมาถึงสักพักใหญ่แล้วล่ะค่ะ ว่าจะไปหาลุงอยู่พอดี แต่พอมาเห็นสภาพบ้านแล้ว ก็เลยขอทำความสะอาดบ้านก่อนดีกว่า ลุงก็เห็นรถจอดอยู่นึกว่าใครมาทำอะไร ก็เลยเดินมาดู แล้วคราวนี้หนูจะมาอยู่กี่วันล่ะ ว่าจะมาอยู่สัก1 เดือนนะคะ อยากจะทำความสะอาดบ้านก่อน ดูสิคะหญ้าก็ขึ้นรกเต็มไปหมด บ้านก็โทรม ฉันว่าจะไปบอกให้ลุงมาช่วยตัดหญ้าให้ฉันด้วยนะคะ ได้สิ แต่ลุงขอไปทำธุระก่อน ถ้าเสร็จธุระแล้ว ลุงจะมาช่วยตัดหญ้าให้ก็แล้วกันนะ พอทั้งสองคุยกันเสร็จ ลุงเดชก็ขอตัวกลับสวนของเขา เพราะต้องทำงานหลายอย่าง ในแต่ละวัน ลุงเดชก็ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านสวนของเขา และคอยดูแลทุกอย่างเป็นอย่างดี และสวนของลุงเดชเองก็มีทุกอย่างครบวงจรเลยล่ะค่ะ ส่วนศรก็ได้แต่เร่งมือทำความสะอาดบริเวณบ้าน แต่มันก็ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่ เธอก็ต้องค่อยๆทำไปเรื่อยๆ สักพัก เธอก็ได้หยุดเพราะรู้สึกเหนื่อยมาก และมันก็เกือบจะเย็นแล้ว เธอจึงรีบอาบน้ำแต่งตัว และออกไปหาซื้อของที่ตลาด ก่อนจะมืดค่ำเสียก่อน วันต่อมา ศรก็ได้เก็บกวาดบ้านแต่เช้า ขณะที่เธอกำลังทำความสะอาดอยู่ที่บ้านนั้น เธอก็ได้หันไปเห็นสวนของลุงเดช มีรถจอดอยู่หลายคัน เธอสงสัยจึงได้เดินเข้าไปดูที่สวนของลุงเดชทันที พอเธอเดินเข้ามาถึงภายในสวน เธอก็เห็นบรรยากาศที่นี่ดีมาก และที่สวนก็มีทั้งกล้วย มะพร้าว มะม่วง หน่อไม้ และอีกหลายๆอย่าง เธอยืนมองโดยรอบๆ และยิ้มขึ้นมาเบาๆ เพราะเมื่อก่อนตอนที่เธออยู่ที่นี่ สวนของลุงเดชยังไม่ได้พัฒนาถึงขนาดนี้เลย แต่ตอนนี้สวนของลุงเดชมันช่างน่าอยู่มากเลยล่ะค่ะ จากนั้นเธอก็ได้เดินเข้าไปหาลุงเดชที่กำลังเก็บลูกมะพร้าวอยู่บนพื้นดิน ลุงเดชทำอะไรเหรอคะ อ้าว ศร ลุงกำลังเก็บลูกมะพร้าวกองเอาไว้ เดี๋ยวก็จะมีคนมาขนขึ้นรถไปขายน่ะ โอ้โห ไม่ได้อยู่นี่นาน ฉันก็ไม่คิดว่าสวนของลุงจะมีของกินเยอะแยะขนาดนี้เลยนะคะ เมื่อก่อนต้นไม้พวกนี้ยังเป็นต้นเล็กๆอยู่เลย ดูตอนนี้สิคะ ออกผลผลิตให้กับลุงตั้งมากมายแล้ว ก็ใช่นะสิ เผลอแป๊บเดียวเองนะ เวลาก็ผ่านไปตั้งหลายปีแล้ว ลุงก็ค่อยๆทำมันไปเรื่อยๆ พอได้มีเงินเอาไว้ใช้ จากนั้นศรก็ได้ช่วยลุงเดชเก็บลูกมะพร้าว ที่ลุงเดชได้ปีนขึ้นไปเก็บและช่วยลุงเก็บ กองรวมๆกันเอาไว้จนเสร็จ และไม่นานคนที่มารับซื้อมะพร้าวที่สวนของลุง ก็ได้พากันขนขึ้นรถช่วยกันจนเต็มคันรถทั้งสองคัน และมะพร้าวที่ได้พวกเขาก็จะเอาไปผ่าทำเป็นน้ำกะทิขาย ลุงคะ แล้วพวกเขามารับซื้อแบบนี้อยู่เป็นประจำเลยเหรอคะ ก็ใช่นะสิ เขาบอกว่ามะพร้าวที่สวนของลุงน่ะ แก่พอดี และทำน้ำกะทิ ก็มันและอร่อย เขาจึงมาซื้อกับลุงที่นี่เป็นประจำเลยล่ะ งั้นก็แปลว่าที่สวนของลุงเนี่ย คงมีต้นมะพร้าวเยอะมากเลยใช่ไหมล่ะคะลุง ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก ลุงก็ทำได้เท่าที่จะทำนั่นแหละ จากนั้นลุงเดชก็ได้พาศรเดินเล่นชมสวนของเขา และได้พาเธอเดินมาดูที่ต้นมะพร้าวน้ำหอม ที่ตอนนี้ลุงเดชกำลังจะปลูกเอาไว้เพิ่ม ซึ่งมันก็มีทั้งต้นเล็กที่เพิ่งปลูก และต้นใหญ่ที่ตอนนี้ก็มีลูกมะพร้าวอยู่หลายต้นแล้ว ลุงคะ แล้วนี่มะพร้าวอะไรเหรอคะ ทำไมต้นมันเตี้ย แต่ลูกของมันเต็มต้นไปหมดเลย มันคือมะพร้าวน้ำหอมน่ะ ต้นของมันจะเตี้ย พอพูดแล้ว ลุงเดชก็เดินเข้าไปเอามีดฟันที่แซงของมะพร้าวน้ำหอมทันที พอได้ลูกมะพร้าวมาแล้ว ลุงเดชก็จัดการผ่าลูกมะพร้าวให้กับศรได้ชิมรสชาติของมัน พอศรได้ชิม เธอก็รู้สึกชอบมันมาก เป็นยังไงบ้างล่ะ พอกินได้ไหม อือหือ หอม หวาน อร่อยมากเลยล่ะค่ะลุง หนูชอบ ถ้าชอบก็เอากลับไปบ้านด้วยนะ แช่ใส่ตู้เย็นเอาไว้ มันยิ่งอร่อย มะพร้าวของลุงแก่กำลังพอดีเลยนะคะ ดูสิ เนื้อของมันขาวและไม่แก่จนเกินไป จากนั้นทั้งสองก็พากันเดินลัดเลาะอยู่ในสวน ศรก็ดูจะเพลิดเพลินและมีความสุขอยู่ที่นี่กับบรรยากาศแบบนี้ เพราะเธอก็เคยคิดว่าสักวันหนึ่ง เธอก็อยากจะมีที่เอาไว้ทำสวนแบบลุงเดชบ้าง คงจะมีความสุขจริงๆ พอเดินไปสักพัก ก็ได้ พากันมาถึงบ้านของลุงเดช พอมาถึงลุงเดชก็ไม่ยอมนั่งพักเลย เขาก็จัดการปอกเปลือกมะพร้าวออกให้กับศร เพื่อที่เธอจะได้เอากลับไป แช่ใส่ตู้เย็นเอาไว้ ลุงคะ ลุงทำอะไรอีกล่ะคะ ลุงจะปอกเปลือกเอาไว้ให้ หนูก็จะได้เอาไปแช่ในตู้เย็นเอาไว้ได้เลย ลุงใจดีจังเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะลุง พอลุงเดชจัดการปอกลูกมะพร้าวเสร็จ เขาก็ได้เอาถุงมาใส่ลูกมะพร้าวที่ปอกเปลือกเสร็จแล้วให้กับเธอ เธอเองก็รู้สึกขอบคุณที่ลุงเดชช่วยดูแลบ้าน แถมยังใจดีช่วยผ่ามะพร้าวที่อร่อยให้กับเธอได้กิน พอกลับมาถึงบ้าน ศรก็ได้ขับรถไปที่ตลาด เพื่อซื้อของกินมาทำกิน และเธอก็ทำกับข้าวเผื่อให้กับลุงเดชด้วย พอตกเย็น ศรก็ไปหาลุงเดช และบอกให้เขารอกินข้าวกับเธอด้วย พอเธอทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว ศรก็ได้หิ้วกับข้าวที่ใส่ปิ่นโต เดินไปที่สวนของลุงเดชทันที พอตกเย็นบรรยากาศที่สวนของลุงเดชก็ยิ่งดูสวยมาก เพราะลุงเดชได้ติดไฟเอาไว้รอบๆสวน พอมองออกไปก็จะเห็นหิ่งห้อยตัวเล็กๆลอยอยู่บนยอดต้นไม้ ระยิบระยับสวยงามมาก และแถมยังได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้องระงมไปทั่วสวนเลยทีเดียว และแถมยังได้ยินเสียงน้ำไหลที่ลุงเดชได้ทำเอาไว้เป็นธารน้ำเล็กๆอยู่หลังบ้านอีกด้วยล่ะค่ะ กลางคืนที่นี่ก็ดูเงียบสงบและน่าอยู่มาก มีสายลมพัดเข้ามาเบาๆเป็นระยะระยะ น่าอยู่จังเลยนะคะลุง พอมืดบรรยากาศดีกว่าตอนกลางวันอีก ถ้าได้ทำเป็นรีสอร์ทด้วยก็คงจะดีนะคะ ลุงก็เคยคิดอยากจะทำอยู่เหมือนกันแหละ แต่พอได้ทำแบบนี้แล้ว ก็เลยไม่สนใจอีกเลย เพราะลุงคิดว่าถ้าทำเป็นรีสอร์ทก็คงต้องจ้างคนมาทำหลายอย่าง สู้ทำแบบนี้ไปคนเดียวดีกว่าสบายใจด้วยนะ มีความสุขอีกด้วย เอานี่น้ำมะพร้าวที่เหลือ ลุงเก็บแช่ตู้เย็นเอาไว้ให้น่ะ ลองชิมดูสิ พอลุงเดชเอาน้ำมะพร้าวมาให้เธอ เธอก็รีบดื่มทันที และเธอก็ถึงกับตาโตและยิ้มขึ้นมา อร่อยกว่าเมื่อตอนบ่ายอีกนะคะ ยิ่งได้แช่เย็นยิ่งอร่อยจริงๆ หอมชื่นใจที่สุดเลยค่ะลุง เห็นทีตอนหนูจะกลับบ้าน หนูจะขอซื้อกับลุงเอากลับบ้านไปด้วยนะคะ ได้สิ เดี๋ยว ถ้ากลับวันไหนลุงค่อยจะตัดให้ก็แล้วกันนะ จากนั้นทั้งสองก็พากันนั่งกินข้าวด้วยกัน และพูดคุยกันไป ไม่นานศรก็ได้แยกจากลุงเดชกลับบ้าน เพราะมันก็ดึกมากแล้ว อีกอย่างเธอก็ไม่อยากไปรบกวนลุงเดช เพราะเขาเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมาทั้งวันแล้ว เธอจึงอยากให้ลุงได้พักผ่อน พอตื่นเช้าขึ้นมา วันนี้ลุงเดชก็ได้เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดหญ้าให้กับศรที่บ้านแต่เช้า พอเธอได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้า เธอก็รีบตื่นและเดินออกมาดู ก็ได้เห็นลุงเดชกำลังตัดหญ้าบริเวณรอบๆบ้านให้กับเธอ เธอมองไปดูที่ลุงเดชและก็ยิ้ม ลุงคะ มาแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้ลุงว่างเหรอคะ ก็ไม่ว่างหรอก แต่ได้รับปากกับหนูแล้ว ลุงก็เลยรีบมาทำให้ก่อน พอลุงเดชตัดหญ้าไปได้สักพัก ลุงก็ได้หยุดพัก ศรเองก็ได้เดินเข้าไปหาลุง และเอาน้ำมะพร้าวที่แช่เอาไว้ในตู้เย็นออกมาให้ลุงเดชได้ดื่ม น้ำมะพร้าวของหนูก็อร่อยเหมือนกันเลยนะ ลุงชอบ ทั้งหอม ทั้งมัน และก็หวานอร่อยเลย พอศรได้ยินลุงเดชพูดขึ้นมาแบบนี้ เธอก็หัวเราะอย่างชอบใจ แถมยังพูดกับลุงเดชอีกว่า เขาน่ะชอบพูดตลกแบบนี้ตลอดเลย ดูเป็นคนอารมณ์ดี มิน่าล่ะ จึงได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอยู่ตลอดเวลา ลุงเดชกับศรก็พากันนั่งกินน้ำมะพร้าวกันอย่างอร่อยและสนุกสนาน และศรเองก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้กลับมาที่นี่ นิยายก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ดิฉันหวังว่าท่านผู้ฟังจะชื่นชอบนิยายของดิฉันนะคะ ถ้าหากว่าชอบนิยายของดิฉัน ก็ขอให้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้ดิฉันทำคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ